สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอนสิมาอธิบายเรื่องลูกเด้อพี่น้องเด้อเรื่องนางมนอืม ที่เพิ่นว่าแม่น่ะบ่แม่นลูกบ่แม่นแม่เพิ่นเป็นลูกอันเพิ่นน่ะเป็นลูกติดผัวติดพ่อมาเพิ่นเว้านะ มันบ่แม่นความจริงเด้อพี่น้องเด้อมันบ่เป็นความจริงที่นางมนเว้าน่ะบ่มีความจริงจักเรื่องเลยแต่ละเรื่องแล้วใส่ร้ายแม่ทั้งหมด นี่สิถ่ายให้เบิ่งเลยรูปนี่นะนี่ผู้ยืนอยู่นี่คือเฒ่าเบิ้น อืม ต่อมานางหล่าใส่เสื้อวอร์มนี่ ต่อมาเท้าห้ำนางข้างๆแม่ นางทางกลางหัวโหลนไก่พอนั่นคือเท้าไอ้น้อย แล้วก็จับป้องแป้งนั่นคือนางตามนเด้อพี่น้องเด้ออืม และผู้ที่หกอยู่ในท้องนางอ้นบ่ทันได้ออกตอนนี้นะแม่มอนยังถือผ้านางอ้นอยู่ตอนนี้นะ แม่มอนน่ะมีลูกเจ็ดคน ผู้แรกนั่น ใส่แห่หัดคอเนาะ ตายเด้อพี่น้องเด้ออืมผู้แรกก็ออกมาเป็นผู้หญิง ได้อยู่เนื้อแต่ตอนแม่มอนอยู่ทหารอยู่การจัดตั้งทหารผู้ละ แม่มอนมีลูกเจ็ดคนตายผู้หนึ่งยังหกต่อมาเท่าเบิ้ลนั่งหล่าเท่าหำเท่า แอน้อย แล้วก็นั่งมนนี่ตอนนี้ยังถือพานางอ้นยังพันออกพี่น้องเอ้ย อันนี้มาสี่แจงให้พี่น้องฟังเนาะอืมจริงที่เพิ่นเว้านะมันมีความจริงจักจักอันเลยเด้อ พออันเดียวแม่อันเดียวพันก็ร้อยแปดสิบแม่สร้างครอบครัวกับพ่อเพิ่นนี่ ผัวเดียวเมียเดียวเอากันนี่นะ บ่ได้มีหลายพ่อหลายแม่เด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้เข้าใจ คลิปตัวนี้น่ะนางมนเคยออกมาเว้าเนาะพี่น้องก็เคยถามอยู่ว่าสาวมนเจ้ามีลูก อันแม่มอนมีลูกจักคนอืมพี่น้องเคยถามเด้ เอฟ ซี เคยถาม แต่นางมนก็ออกมาไลฟ์สดให้ฟังอยู่เลยเนาะอธิบายให้ฟังแล้ว ว่าแม่ของมนน่ะมีลูกเจ็ดคนเด้อพี่น้องเด้อว่ะอืม ผู้ตะบิดใส่แห่หัดคอ พี่น้องเคยได้ยินตีคลิปนางนี่ออกมนนางมนออกเว้าเนาะอืม ต่อมาก็เท่าเบิ้ลนางหลาเท่าหำเท่าไอ้น้อย แล้วก็เพิ่นเนาะ อืมถ่ายอยู่ในเฮือนต้นในเฮือนนั่นภาพนี่นะเฮือนอยู่เซโน แต่ตอนอยู่เซโน แต่ตอนพอเพิ่นเป็นหัวหน้าบัญชีแม่แปรรูปเนาะนี่นะแม่หมอนออกให้พังเด้อให้เข้าใจ อืมตัวนี้นะ แม่หมอนสิออกมาอธิบายเว้าเลยล่ะตั้งกล้องเว้าเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็แม่มอนน่ะโอ้ยคิดว่าจะสิบ่ออกเว้าแล้วเนาะคิดว่าจะปล่อยเลยตามเลยล่ะ ที่ว่าเห็นหมดทุกมื้อทุกวันแม่มอนนั่นเห็นหมดทุกมื้อแบบ อันใดเป็นอันใดเนาะแต่ก็ อดระงับใจตัวเองบ่อยากออกเว้าเนาะบ่อยากออกอธิบาย มันเรื่องบ่เป็นเรื่องพี่น้องเว้าแต่เรื่องเดิมๆเว้าแต่เรื่องครอบครัวตัวเอง เราอายพี่เราอายน้องละแม่นี่ก็ได้บ่จักในสิว่าเนาะลูกนี่ก็บ่หยุดบ่ยั้งจักเทื่ออืม เว้าออกมาได้จังใด ว่าแม่น่ะบ่แม่นแม่โอ้ยจะแม่นสร้างบาปสร้างกรรมลูกนี่ก็ได้โพดกระเดียกกระดอเนาะ อืม ตัวเองเว้า ออกสบายหมดให้พี่ให้น้องฟังหมดแหละแต่เบื้องหลัง มาปีนปึ๊บ ว่าบ่แม่นแม่ อันนี้หันบ่แม่นแม่ตัดลูกเด้อพี่น้องเด้อแม่หมอนสิบอกให้ฟัง ลูกเป็นผู้ตัดแม่เองอืม ใครอยากได้ก็เอาไปโลดแม่คนนี้มันบ่เอามันบ่เอาแล้วแม่ได้ยินหมด เออ ถ้าลูกสิตัดแม่ก็ตัดไปโลดเด้อล่ะเด้อมนเอ้ยแม่บ่ว่าดอกลูกเอ้ยตัดไปโลดแม่ก็มีลูกหลายคนอยู่ เลือดก้อนเดียวแม่ก็ถิ่มได้คือกันเขาเจ้าถิ่มแม่ได้ แต่แม่ ขั้นว่าลูกนะฮู้จักคิดผิดแล้วเออฮู้จักดีเลยนะ บ่มีแม่คนใดดอกสิบ่ให้อภัยลูกนะอภัยเบิด อืม ถ้าลูกคิดดีค่ะ เปลี่ยนแนวคิดซะเปลี่ยนความคิดการเว้าซะ คนลุ่มลาหลายเฮ็ดให้คนด่าตัวเองให้คนว่าให้ตัวเอง อืมว่านี่ละคุณแม่นี่ละคุณพ่อบ่อยากเลี้ยงแม่เลี้ยงแต่คนอื่นฮักคนอื่น แล้วบ่มีความเว้าเนาะ มีความเว้าก็เลยเอาความนี้มาเว้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งกว่า ยายหมอนบ่แม่นแม่ข่อยเด้อได้ยินแล้วบ่ ยินคักแล้วบ่อย่ามาเว้าอีกว่านี่ละคุณแม่นี่ละคุณแม่ โอ้ยข่อยก็ ข่อยก็เมื่อยน้ำใจคือกันล่ะข่อยฟังมาตลอดทั้งๆที่ข่อยบ่อยากเห็นนะ ก็มีผู้นั้นส่งมาให้เบิ่งผู้นี้ส่งให้เบิ่งเจ้าเว้าอิหยังออกไป หยุดซะคำเว้าตัวนี้นะบาป ข่อยสิบอกให้อย่าสร้างบาปต่อไปสมนเอ้ยข่อยสิบอกเจ้าเด้อล่ะเด้อ เออเจ้าเป็นลูกผู้ที่ห้าข่อยอืมเจ้า แม่ในท้องเก้าเดือนเบ่งออกมา ได้นางมนนี่พี่น้องได้นางมนนี่ โอ้ยยากที่สุดเลยแหละ ให้ให้บริยูบริรอนพ่อกับแม่นี่เปลี่ยนกันอุ้ม เปลี่ยนกันอุ้มพ่อกับแม่นะเกิดออกมาใหม่ๆน่ะ มันอยู่ไพ่เพิ่นน่ะ ออกแต่ไพ่มาน่ะ คอยว่างคิดว่าเพิ่นนอนรับคอยว่างให้เอ๊ะโอ้ยทรมานมันให้พ่อแม่นี่ทุกข์กับเพิ่นน่ะ ทรมานพ่อแม่นางนี่เกิดมาค่ะ ผู้ที่ได้เดือนหนึ่งเนาะ ได้ระยะเดือนหนึ่งนางมนได้เดือนหนึ่งไพ่ใหม่เฮือนไพ่ใหม่เฮือนใกล้เฮือนใกล้กันเพราะว่าเฮือนค่ายทหารมันติดกันเนาะเฮือนแม่มอนเพิ่นแอมพาไม่แปะ ไพ่ใหม่เฮือนเขาเจ้าล่ามมาใส่เฮือนแม่มอน ขอที่ว่าอันไพ่ใหม่เฮือนไพ่ใหม่เฮือนน่ะ แม่มอนก็ได้อู้ลูกคางนี่ มือก็หิวหีบเครื่องตัวเองมือนึงก็หิวพัดลมเฮือนก็เฮือนบริสูงเฮือนเขาได้สามขำโดดลงเฮือนเนาะ อุ้มเท่าไอ้น้อยเนี่ยอืม พอนั้นโลเล่ๆอยู่ทั้งเฮือนพอจักจะเอายังจะเอายังหรือพอจักได้เอาไพ่ใหม่หมดช่วงนั้นนะ อันนั้นแหละแม่ยังว่าว่านางอันนี้เกิดมาขวงไพ่ใหม่เฮือนเหตุผลมันนะเด้อที่อธิบายให้ฟัง โดดลงเฮือกับทหารในค่ายหุ่มมาใส่กับมักหยาดเท่าหน่อยเขาไปในค่าย ก็บ่ฮู้จักกับไผเอาลูกไปไผเอาลูกไปแล้วบัดนี้หาลูกแล้วบัดนี้หาเท่าหน่อยนะ ตอนนั้นแม่มอนบ่มีหยังไผใหม่เฮือนหมด ช่วงน่ะ กำลังว่าสิเฮ็ดเฮือนใหม่ใหม่ตารางเต็มเฮือน ตอนนั้นพ่อเพิ่นก็เฮ็ดงานกะ เฮ็ดน้ำไม้เนาะกะมีเงินแน่ช่วงนั้นค่ะ ว่าสิเฮ็ดเฮือนต่อมาไผใหม่เบิด บ่เหลือหยังจักอย่าง แล้วจังมาเห็นเพิ่นมันทำลายแม่แบบนี้มาเว้าใส่แม่แบบนี้นะ บ่มีแม่ผู้ใดดอกสิบ่ฮักลูกบ่แพงลูกนะพี่น้องเอ้ยไผสิบ่แพงลูกอยากให้ลูกได้ดีเบิดเพราะเฮาบอกเฮาสอนแต่น้อยๆมาแล้วนางนี่นิสัยเสีย บ่เคยซอยหยังเลยเวียกในเฮือนนี่ สิล้างถ้วยบ่สิปัดเฮือนบ่บ่มีเลยเด้อ เพิ่นบ่ได้สนแล้วเด้อนางนี่แต่เป็นมานิสัยน้อยๆใจผู้เดียว พอนั้นแพงสุดหัวใจพอนะแพงลูกผู้หญิงพอเด็กน้อยในเฮือนนะแพงหมดลูกผู้หญิงนะ เราหักลูกผู้หญิงหลายกว่าผู้ชายพอปะนะ แล้วก็ผสมกับเราหักเราแพง ได้นางอ้นเนี่ยก็มาได้นางอ้นก็ตายคืนแม่เนี่ยออกมาแบบว่านางอ้นออกมาเนาะออกบิดหัวนี่ยังแต่ขานี่นี่ยังแต่ขาบาไหลนี่ แม่มอนตายคืนแผนเขางัดแผนเขาว่าสิเอาแม่หรือสิเอาลูกไปเกิดตรงหมอ พอเพิ่นจนออกปากโอ้ยออกมาเนี่ยคัน อันนั้นให้สุเจ้าเอาไปโลดเด้อขอบ่เลี้ยงเด้อลูกคนนี้มันสิขาแม่ผู้พ่อน่ะออกปากนั่นน่ะ แพทย์หมอก็ว่า อีดีบ่อีดีบ่ให้อีดีบ่ให้จะเอาได้แพทย์หมอนางหมอนะ งัดครั้งนี้ออกงัดครั้งนี้ออกแม่หมอน่ะตายแล้วสลบแล้ว ที่ไว้ได้ลูกมาแต่ละคนลูกเสียหาคนนี่มาหยากนางอ้นกับนางมน อันตรายเลยแหละ นางมนน่ะก็พาให้ไผแม่เฮือนหมดเนาะ ก็ซ้ำมาแล้วพาไผแม่เฮือนน่ะเนาะ ได้แล้ว เออมีเหตุมีเหตุขึ้นในเฮือนว่าซั่นซะ นางอ้นก็พาให้แม่ตายคืน นางอ้นเนี่ยก็ได้จังว่านิสัยเขามาเป็นแบบนี้ สองไอ้น้องก็เจ้านะพามาเป็นแบบนี้เนาะ ข้อยก็บ่ฮู้จักมารซาตานนี่ยังมาสิงโตเขาเรียกนี่แห้งมารสิงเขายิงเข้าไปแต่นางมนต์น่ะนะ เออ เจ้ามาอธิบายเบิ่งเขาหามเอ้ยมาอธิบายในเจ้าผู้เป็นอ้าย นางมนต์แม่น้องเจ้าบอ
เออ
ออกมาด้วยมาเว้าสู่ให้พี่น้องฟังมาด้วยมาสบาย
ก็สิอธิบายได้เลย
มาสบายดีพี่น้อง อืม
อ่าสบายดีพี่น้อง
อืม
นางมนต์ก็เป็นลูกแม่ผู้นี้แหละนางมนต์ก็ได้
อืม
น้อง
อืม
เป็นน้องของ หำน้อยนี่แหละ
อืม
นางมนต์ก็ได้ เป็นลูกผู้ที่หา
อืม
นางมนต์นะก็ได้เป็นลูกแท้ๆลูกคิงๆของแม่นี่แหละ
อืมขอเดียวแม่เดียว
พอเดียวแม่เดียวนี่แหละ
อืม อันนี้ก็ลูกผู้ที่สามเลยพี่น้องผู้ที่สามอันนี้เท่าเบิ้ลแล้วก็นั่งหลาแล้วก็เท่าห้ำอันนี้ผู้ทิศนั่งหลาและเป็นอ้ายของเท่าเอน้อยคนนี้นะเท่าเอน้อยเป็นอ้ายนางมนนางมนเป็นเอื้อยนางอ้น อืมสิบอกให้พี่น้องฮู้เด้ออันนี้หัน สิ่งที่เพิ่นเว้าผ่านมาแม่พังคลิปเพิ่นเว้าใส่ร้ายทั้งนั้นเลยบ่มีเรื่องเว้าเว้าเบิด โอ้
จักสิว่าจะได้เฮาก็เอาทำนี่แหละเรื่องไหนเนาะ
เออก็ เออเออเอาทำนี่แล้วเอามาอธิบายเออ
อ้าว
ให้พี่น้องฮู้ และนั่นแหละจังยังอธิบายให้พี่น้องฮู้เนาะอันนี้ให้เข้าใจนำกันว่าเรื่องอันใดเป็นอันใด คนบ่มีเรื่องเว้า เอฟ ซี ลุ่มดาเพิ่นร้ายแล้วเลยบ่จักแนวเว้าพี่น้องเออก็เลยเอาเรื่องนี้มาเว้าซะบาดนี้ยายหมอนบ่เป็นแม่ข่อย ข่อยลูกติดผัวมาเออติดผัวเพิ่นมายายหมอนหลายผัวพ่อข่อยหลายเมียเว้าไปแล้วบาดนี้เอาแต่สิเว้าแล้วบาดนี้เออ โอ้ย กำลังเป็นบ้าพี่น้องเพิ่นกำลังเป็นบ้าเออ สุดแล้วเด้อลูกเด้อบ่ฮับแม่เป็นแม่กะยาเออ แต่แม่น่ะถ้าลูกคิดได้ดีมื้อใดอืม แม่อภัยให้ได้เรื่องลูกค่ะซัวดีกับลูกแม่คือเก่า แม่สิบอกให้ฮู้เด้อนางมนเอ้ยเขาบ่ถิ่มบ่ป้าเจ้าดอก อืม น้ำตาจะตกมื้อใดเจ้าก็สิคานมาหาแม่นั่นแหล้วอนาคตเจ้าซองบ่เห็นดอก อืมให้เจ้าใส่ไปโลดเงินเจ้าใส่ไปโลดลูกแต่ยังใส่เงินบุญเก่าเจ้าอยู่อยากเงินบุญเก่าเจ้าเบิด แม่เบิ่งคักแล้วดวงชะตาของเจ้าค่ะ อืม แม่ก็สิเบิ่งไปนี่แม่บ่ตายง่ายดอก สิเบิ่งเรื่องตายจะพาปล่อยให้แม่ตายกะยาเจ้าผู้ดำไปก่อนเจ้าผู้ดอนตามหลังอันนี้เนาะ คอยเบิ่งเจ้าบ่มีความสุขเลยคอยเบิ่งเจ้านะมีเงินแต่เจ้าบ่มีความสุข แต่แม่เนี่ยบ่มีเงินแต่แม่มีความสุขได้อ่า แม่มีความสุขแม่สบายใจ นี่เสื้อตัวนี้นะเงินไอ้เบิ้ลได้นี่ นุ่งอยู่เดียวนี่นะนี่แม่นุ่งเดียวนี่นะ เอาเงินให้แม่นี่ได้เงินมา ซื้อเสื้อให้แม่ได้นี่ หาสิบพันกีบพี่น้อง หาสิบพันกีบ หาสิบพันกีบซื้อให้แม่เห็นว่าเออคือสิอุ่นยามหนาวแม่คือสิอุ่นอุ่นเนาะว่าซั่นเด้เป็นคนคือคนสัตว์นะพี่น้อง ยังหูจักมาซื้อให้แม่นงเด้อลูกชายยังหูจักขอขมาแม่มือขอขมาให้เพิ่นก็ขอขมาแม่คือกันแต่บ่เข้ากล้องซื่อๆคนผู้นี้บ่อยากเข้ากล้อง เออขอขมาหมดทุกคนน่ะมือขอขมาให้ก็ได้อืมลูกผู้ชายให้ทุกคนขอขมาแม่หมดแต่ละปี แต่ลูกสองคนน่ะบ่เคยขอขมาแล้วบ่เคยหอมแก้มแม่แล้วบ่เคยบอกหักแม่เลยสองคนไอ้น้องเพิ่นน่ะบ่มีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แม่มอนอธิบายได้ อืม บ่เคยว่าจะมากอดแม่สิหอมแก้มแม่บอกหักแม่บ่มีเลยแต่เขาเกิดเป็นทุกคนแล้ว อืมมีแต่แม่หอมเขาทุกคนน่ะ ลูกชายนี่มาคันไปกราบเท้าแม่เลยเท้าหำนี่มาแต่บ้านทุกเทื่อแล้วมาแต่ละเทื่อนี่มากราบเท้าแม่ แต่ละเทื่อไอ้น้อยคือกัน ไอ้น้อยนี่จับเท้าแม่นะมาดมเลยเท้าไอ้น้อยนะ บ่แม่นว่าเราบ่ดีนะเราก็จบอยู่แต่เราเป็นคนจากขี้เกียจสันหลังยาวกว่าไอ้หน่อยอ่ะ นิสัยเพิ่นหาแนวนั้น เท่าเบิ้นกับเท่าหำนี่เป็นคนดุคนมันอันนี้นะ ฮักแม่ให้กำลังใจ บ่คือคนเว้าเด้อบ่คือนางมนต์ใส่ลายเจ้าก็ ก็คือน้องก็สิเบิ่งเนาะทายเบิ่งนะเบิ่งก็เสียหญ้าให้แม่แปลนหมดคุดนั้นผอกนั้นพักปลูกให้แม่ เออเท่าเบิ้นเท่าหำมานี่ก็ซอย กันอีกเมื่อวานก็คุดนั้นพักให้แม่มื้อนี้ก็แม่สิบงพักอีกมื้อนี้นะอืม ก็เบิ่งเอาคือแบบนั้นน่ะตัวอย่างค่ะ อยู่นำแม่ มาพักผ่อนอยู่นำแม่เท่าหำเนี่ยก็สิมาจักสิได้เฮ็ดหยังได้จักมาหาเวียกเฮ็ด อยู่พุ่นกับประเทศหยังทุกข์ยากลูกชายพอดีก็เอาเมียกะเมียกะฐานะทุกข์ยากคือกันพี่น้องเอ้ย คบกันสิบกว่าปีกับเมียนั่นจังได้เอากัน ผู้หญิงก็บ่ยอมเอาไผผู้ชายก็บ่ยอมล้มไผลูกชายในเฮือนเนี่ยบ่บ่เคยไปติดกับผู้หญิงเด้อมีแต่ผู้หญิงแล่นนำ อืมมาเอาเอง ลูกชายในเฮือนนี่ เขาบ่เคยสนใจนะผู้หญิงผู้หญิงมาขอเอาเอง ทำคือกันเขาเบิ้นคือกัน ที่ว่าเอาเมียเอาเมียนะ ซาแลนนำ เมียทะเบิ้นกับลูกหลานพ่อเพิ่นเองเอาไอ้น้องลูกหลานตัวเองเมียทะเบิ้นนะก็ได้ อันเมียทหามเนี่ยเฮือนบ้านใกล้กันอันนี้ก็ได้ เมียเพิ่นลืนเพิ่นปีหนึ่งสามสิบตัวใด สามสิบสี่ สามสิบห้าเมียเพิ่นก็สามสิบห้าปีแหละ สามสิบห้าสามสิบหกก็ลืนกัน อืม อันนี้แหละอัน แม่มอนก็อธิบายแบบนี้ให้พี่น้องฟังเนาะให้เข้าใจเนาะคันสั้นกับคันบ่ออกมาเว้ากับพี่น้องบ่เข้าใจสิเข้าใจผิดปะแม่มอนสิแม่นความนางมนสิ่งที่นางมนเว้าหั่นบ่มีความจริงจักเรื่องเลยพี่น้องเด้อทุกทุกทุกเรื่องที่เพิ่นเว้าออกจากปากเพิ่นบ่มีความจริง ใส่ร้ายทั้งนั้น หาเว้าใส่ตัวเองทั้งนั้นเอาความบาปมาเข้าตัวเอง เออเทวดาเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อลูกเด้อหยุดสาพอแล้ว เจ้าหาเงินสร้าง YouTube สร้างรายได้กินเงินเดือนหยุดซะ อืม ถ้าเจ้าดีหั้นนะ ผู้เป็นผัวก็บอกให้เมียหยุดซะเฮียนจบปริญญาตรีผู้ชายหั้นนะบุคคลที่ซอดซอดซอดน้ำก้นเมียน่ะตัวนี้หันก็หยุดซะผู้ผัวก็ได้บอกเมียซะมนเอ้ยล่ะเอ้ยอย่าซะล่ะ เออผู้ใดอยากเว้าหยังก็อย่าคันเจ้าเว้าคันเจ้าบ่เว้าเขาก็เขาก็สิหยุดเองเขาก็สิด่าเอง ต้องบอกเมียแบบนั้นผู้เป็นผัวน่ะอย่าไปยุไปแย่ให้เมียออกมาด่าให้เมียออกมาเว้า เออตัวเป็นผู้ชายซอดซอดซอดเจอน้ำกรดเนี่ยมันบ่ถือเลยไผเบิ่งกับมันบ่งามเลยนั่นน่ะ เจ้าเป็นผู้ชายจะเป็นหัวหน้าครอบครัว เจ้าบอกให้เมียหยุดบ่เป็นใส่เมียเว้าเมียด่าแม่มาด่าใส่บ้าน มาด่า เอฟ ซี คนนั้นคนนี้เออ ให้หยุดซะ เท่าเพชรเจ้าต้องบอกเมียเจ้าเด้อค่ะจะเป็นคนดีนะจ้าจะมีความหูนะก็สิบอก อันนี้ความหูจะไปใส่หมด ความหูเจ้าฮะ เฮียนมาให้หมาแดกเพิ่นว่า ความหูเฮียนมาให้มาเด็กบ่มีมันสมองบอกเมียเลย ปล่อยให้เมียด่าคนนั้นปล่อยให้เมียด่าคนนี้ เจ้าหาเงินแล้ววะเจ้าหาเงินนำโลกโซเชียลแล้ววะ แนวใดเพิ่นสิหักสิแพงก็เฮ็ดเอาติลูกอย่าไปเฮ็ดแนวนี้หยุดสามนเอ้ยแม่บอกนั่น เออสิ่งที่แม่บอกไม่ใช่แนวดีๆเบิด คนที่ตามห้อยแม่จะสริทาจะตามห้อยแม่แต่พุ่นมาหอดผีจะมีเฮือนอยู่แล้วเขาจะฟังคมข่อยนะ ข่อยพนันเลยว่าเฮือนจะบ่แล้ว <laughs> แม่พนันเลย เออ จะสิดูกระตับเออ คนที่โอหังนี่อ้าวคลิปนี้กะแม่มอนลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำคิงยายมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย